ครับสวัสดีครับของสวนทุเรียนมือใหม่นะครับ วันนี้นะครับ เอ่อมาดู ทุเรียนให้พี่เขานะครับ ที่อยู่ในที่ทำงานที่เดียวกันโอ้โหดูมะม่วงไม่รู้พันธุ์อะไรครับ ดกมากเลย ท่านใส่ปุ๋ย อินทรีย์ครับแล้วก็น้ำปุ๋ยหมัก นู่นนี่นั่นของท่านก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ เอ่อมาดูวันนี้มาดูตามสภาพนะครับเดี๋ยวผมจะถือว่าเป็นเป็นการแชร์ประสบการณ์เพื่อที่จะดูสภาพแล้วก็วิเคราะห์ว่าทุเรียนเป็นแบบไหนอย่างไรไปพร้อมๆกันนะครับดินนะครับดินนี้ท่านซื้อมาจากน่าจะเป็นดินทุ่งนาทั่วๆไปนะครับตามที่ผมสังเกตดูจะเป็นดินดินตามทุ่งนาเป็นหน้าดินของดินทุ่งนานะครับประมาณนั้น <coughs> ก็ไม่ถึงกับร่วนซุยอะไรมากนักเนื่องจากว่าถ้าเขาแห้งเขาก็จะแข็งตัว แล้วก็พอเขามี ความอะไรนะครับความแห้งอยู่ข้างบนแล้วข้างล่างมันชื้นเนี่ยมันจะมีแตกรอยแยกอย่างนี้นะครับก็ให้ควรระวังถ้าสมมุติว่าใช้ดินนี้ปลูกอย่างเดียวนะครับ เเวลาถ้าเราไม่รดน้ำนะครับถามว่าข้างล่างเนี่ยเปียกไหมเปียกนะครับเปียกเปียกนะครับชื้นมันจะมีความชื้นลึกๆนะครับแต่ว่าด้านหน้าอย่างเงี้ยถ้าแยกปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้รากทุเรียนเล็กขาดนะครับประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปดูสภาพทุเรียนที่ พี่เขา ปลูกนะครับต้นนี้นะครับยกโคกไม่สูงนักนะครับ ก็สูงนิดหน่อย แต่ก็ดูเหมือนกับ จะเดินยอดแต่ก็ไม่เดินนะครับและที่สำคัญยอดก็ยังเหลืองนะครับยังเหลืองอยู่ผมยังไม่แน่ใจยังไม่ได้ถามข้อมูลว่าปลูกนานหรือยังนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้โคกสูงประมาณหนึ่งศอกนะครับ โคกสูงประมาณหนึ่งศอก ดูตามสภาพใบนะครับ เนี่ยถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะครับ ก็เอ๊ะไม่แน่ใจว่าปลูกนานหรือยังถ้ายังไม่นานก็น่าจะต้องรอนะครับ เอ๊ะแต่ตัวนี้ไม่น่านะครับเนี่ยเห็นไหม เอ่อเดี๋ยวจะได้แนะนำท่านอยู่ว่า กรณีอย่างนี้ผมดูเหมือนมันเหมือนจะเป็นเชื้อรานะครับขึ้นจากฟางนะครับเนี่ย คือจะเป็นเชื้อราแล้วก็มี แมลงอะไรที่มันมาย่อยสลายนะครับ กับฟาง นะครับประมาณนี้ ก็ถามว่าชื้นไหม <laughs> ชื้นนะครับมันมีความชื้นเยอะเลยนะครับที่ที่สำคัญมันมีแมลงนะครับมันมีแมลงนะครับมันมีความชื้นท่านอาศัยแกลบจะเป็นแกลบคลุมหน้าด้วยนะครับแกลบดิบ ไม่แน่ใจว่าผ่านขบวนการหมักหรือเปล่านะครับ แต่ก็มีฟางซ้ำอีกนะครับมีฟางก็คือตัวนี้ครับเป็นอีกชั้นนึงดินชั้นแรกๆน่าจะเป็นดินปุ๋ยหมัก ดินร่วนซุยนะครับมีมีไส้เดือนนะครับถือว่าสมบูรณ์อยู่แต่พอถัดมาเป็นแกลบโรยหน้านะครับ ก็อยู่ที่ว่าแกลบเนี้ยเป็นแกลบดิบหรือแกลบผ่านการหมักแล้วนะครับหรือแกลบเก่าประมาณนั้นและชั้นที่สามนี้รู้สึกจะเป็นฟางนะครับ เป็นฟางแต่ก็มีเชื้อราขึ้นนะครับขาวๆนิดนึง และสีสุดท้ายนี่เป็นหญ้า หญ้านี้น่าจะเป็นหญ้าที่ท่านตัดตามนี้นะครับ ตามโคนต้นไม้นี้แหละครับสภาพหญ้าน่าจะเอาจากตรงนี้คุมนะครับ เอ่อถ้าอย่างนี้นะครับ ผมว่าตัวนี้นะครับสมาชิกเอ่อก็ ก็ไม่อยากให้คุมนะครับ ก็ไม่อยากให้คุมเพราะว่าหนึ่งคุมหนาเกินไปนะครับสอง เอ่อช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับนั่นคือเหตุ สาเหตุว่ายังยังไม่อยากให้คุมเพราะว่าฝนมันจะตกบ่อยๆอยู่นะครับ ฝนมันก็จะมาวันเว้นวันสองวันมาสามวันมาบางทีมันก็ไม่ถึงกับแห้งมากนะครับ อาจจะใช้แกลบอย่างที่โรยเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับก็ก็น่าจะทำให้รากเขาไม่ร้อนเท่าไหร่เท่าที่ควรแล้วล่ะนะครับก็น่าจะเบาใจแล้วก็ก็ส่วนใบไม้พวกนี้ก็ เดี๋ยว ผมดูแล้วผม ผมดูว่าผมยัดฝ่ามือเข้าไปเนี่ยมันจะเจองูหรือว่าเช็คความอุ่น มันก็จะอุ่นอุ่นอยู่นิดนึงอยู่นะครับอุ่นๆอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าแสงแดดเข้าไปแล้วมันระอุนะครับพอระอุปุ๊บมันก็จะทำให้ ลมเข้ารากไม่เดินเท่าไหร่นะครับประมาณนี้เพราะว่าท่านจะคุมตั้งแต่โคนล่างเลยนะครับเนี่ย คุมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ สูงประมาณสักศอกหนึ่งนะครับเนี่ยจากนี้ไปคุมเบาๆบางๆนะครับคุมบางๆ แล้วก็มาจนถึงนี้ นะครับ จริงๆฤดูร้อนคุมได้แต่ฤดูฤดูฝนนี่ก็ไม่น่าคุมนะครับเดี๋ยวมาดูต้นใหม่นะครับ เดี๋ยวก็จะถามข้อมูลว่า ปลูกนานหรือยังนะครับ รอท่านขับรถมาเห็นไหมครับเดี๋ยว ดูนิดหนึ่ง <laughs> คือวิสาสะดูก่อนก็แล้วกัน <laughs> นะครับอืมดินดีนะครับเนี่ยท่านทำดินปุ๋ยอะไรดินร่วนซุยใช้ได้อยู่นะครับ อืมเดี๋ยวผมเช็ครากให้นิดนึงนะครับ เช็ครากให้อืมแต่รากนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ รากขาวนะครับ ได้เลยนะครับ แต่ก็มีรากที่ไหม้อยู่ นะครับเป็นรากที่ไหม้นะครับ นะครับนี่นี่รากข้างบนนี้ไหม้อาจจะเป็นเพราะว่าเห็นรากตรงนี้ไหม้มั้งครับท่านก็เลยใช้ของเอ่อวัสดุ คลุมนะครับ ก็ประมาณนี้ อืม ก็เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าความชื้นมีมีครับความชื้นมี อืมแต่ว่าดูร่มนะครับดูร่มตรงนี้ก็ไม่น่าจะโดนบ่ายสองโมงไม่น่าจะโดนเพราะว่ามันมีร่ม เอ่อมะม่วงอยู่นะครับ ก็น่าจะถูกต้องตามตามทิศทางของลมอยู่นะครับเพียงแต่ ต้องรื้อตัวนี้ออกแล้วล่ะผมว่า อีกอย่างหนึ่งไม่แน่ใจว่าชำมามากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนาะเพราะต้นใหญ่เนี่ยมันจะต้องชำก่อนถ้าไม่ชำปุ๊บเนี่ยมันจะ ใช้เวลาเป็นเดือนแหละครับกว่าจะ เอ่อ เดินได้ด้วยตัวของเขาเองนะครับ กว่าที่กิ่งก้าน พวกนี้จะยกขึ้นนะครับ ผมคิดว่าน่าจะยังไม่นานนะครับ ถ้าผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวพอดีกำลังจะไปหาซื้อทุเรียนต่อ ครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ว่า เดี๋ยวพอได้ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแชร์กันนะครับ ดูแล้วพี่เขาน่าจะเอารถไปเติมน้ำมัน เดี๋ยวแป๊บนึงก็ดูโค้งนี้ต่อไปก่อน ครับ อืม ตัวนี้หันหน้าใบไปทางหันยอดไปทางทิศตะวันออกนะครับ ใบ สีเหลือง นะครับใบเหลืองยอดเหลือง ถ้าอย่างนี้ก็น่าจะขาดธาตุอาหารแล้วครับเนี่ย น่าจะเป็นสังกะสี แล้วก็เป็นธาตุเหล็กด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ไม่ไม่น่าจะคุมขนาดนี้นะครับ พอผมจับมือเอาเอามือจับ นะครับ มันจะอุ่นนะครับ อุ่นๆนะครับ ด้วยแดดแล้วมันแผดเผามาด้วยนะครับ มันจะทำให้ให้ให้อะไรครับ เอ่อเกิดเชื้อรานะครับพอเกิดเชื้อรายังไม่พอมันจะมีแมลงมาอาศัยอยู่ อาจจะไปกัดแทะ นะครับ กัดแทะพวกรากฝอยได้นะครับ นะครับก็ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมดูก่อนไม่รู้ไม่รู้เจ้าของไม่อยู่ผมขอผมลื้อเลยผม <laughs> โอ้โหท่านถมลึกนะครับ นะครับเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง เนี่ยรากมันอยู่ลึกอยู่ก็ก็ก็ถือว่ารากเดินเดินดีอยู่นะครับเนี่ยแต่บังเอิญว่า พอผมเอามือหยั่งลงไปมันค่อนข้างแฉะเปียก นะครับเปียก นะครับก็รากก็รากก็โอเคอยู่ ดินดีนี่ดูแลดีเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันมันลึกไปนะครับลึกประมาณสักสองสองนิ้วข้อมือผมนะครับ อ่ะแอบซ่อนไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเจ้าของ <laughs> เดี๋ยวเจ้าของจะมาดูเอา <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับน่าจะ ถ้าพอแนะนำได้ก็น่าจะเป็นลักษณะหนึ่งหญ้าคุมหนาไปนะครับ สองถมสูงไปนะครับ เอ่อตัวนี้ต้นเล็กเนี่ยมันเอียงนี้ก็ควรที่จะเอาไม้ยึดเนาะบางทีลมมันแรงนะครับพอลมมันแรงเนี่ยมันจะเกิดการโยกนะครับแล้วก็มีความชื้นมากเกินนะครับเพราะวัสดุปลูกดินปลูกนี่ค่อนข้างดีมันจะมีแกลบ เอ่อ มีแกลบเป็นส่วนผสมนะครับเท่าที่ดูมันเป็นแกลบส่วนผสมนะครับ เดี๋ยว เนี่ยเป็นดินปุ๋ยหมักนะดูแล้วนะครับ มีแกลบดำบ้างนิดหน่อยประมาณหนึ่งส่วนถ้าผมเดาไม่ผิดนะแล้วก็มีขุยมะพร้าวอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็มี แกลบดำหนึ่งส่วนขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนแล้วแกลบดิบที่เห็นเนี่ยน่าจะเกิดจากแกลบอ่าจากจากปุ๋ยหมักเดิมนะครับแต่ส่วนผสมนี่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าดินเนี่ยน่าจะประมาณ สองถึงสาม ส่วนนะครับเพราะผมอยู่กับดินปรุงตลอดนี่พอจะเดาได้นะครับว่าดินประมาณนี้นะครับจะเป็นกี่ส่วนกี่ส่วน ประมาณนี้ก็ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเพียงแต่ว่า หนึ่งอาจจะถมถมลึกเกินนะครับสองก็ เอาหญ้ามาคุม หนาไปนะครับซึ่งมันอาจจะไม่เหมาะกับกับช่วงฤดูนะครับจริงๆในช่วงฤดูแบบนี้ต้องเปิดนะครับเปิดมันแห้งบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีฝนตกอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นฤดูอื่นให้คนคุมนะครับฤดูหนาวฤดูร้อนอะไรประมาณนี้เพราะว่าดินมันแห้งมันแห้งผากนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ ครับนั่นคือ ในส่วนที่ ที่จะต้อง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 คุยกันนะครับในเรื่องของ ทุเรียนแต่ใบก็สดชื่นดีนะครับวันนี้แดดก็อยู่ประมาณสัก สามสิบห้า สามสิบหกองศาประมาณนั้น แล้วก็มีเมฆหนาพอสมควรนะครับหนาก้อนใหญ่ดูเหมือนฝนจะตกประมาณนี้แหละครับ อืม ก็จะมีใบ มีใบใบบิดอยู่เนื่องจากปลูกไม่นานนะครับถ้าถ้าถ้าสมาชิกเห็นอย่างนี้ถ้าปลูกไม่นานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าตามตาใบก็จะพร้อมที่จะแตกอยู่นะครับ ตามตาใบพร้อมที่จะแตกอยู่นะครับตามตาใบพร้อมที่จะแตกอยู่ ครับ ถ้าปลูกไม่นานมันก็จะเป็นลักษณะใบใบห่ออย่างนี้แหละครับเพราะว่ามันมันลดการคายน้ำด้วยนะครับแล้วก็รากยังไม่แข็งแรง ก็จะต้องชะลอประมาณนี้นะครับไปหนึ่งเดือนนะครับตามหลักนะครับต้นขนาดนี้สามร้อยห้าสิบนะครับราคานี้ไม่น่าจะ พลาดนะครับที่ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ราคาประมาณนี้แต่ถ้าเป็นต้นนี่ครับถ้าต้นประมาณนี้ก็น่าจะไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับประมาณนี้แต่ถ้าซื้อหลายต้นก็อาจจะได้ร้อยเดียว ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนจะ วางกล้องนะครับพอดีสนใจอีกต้นหนึ่งนี่ครับมันเป็นต้นที่ค่อนข้างเขียวดีนะครับเนี่ย เขียวชูชันเหมือนจะติดนะครับโดยไม่ได้ถมอะไรลึกนะครับนี่ ไม่ถมอะไรคือเบ้าโชว์เลยนะครับแล้วก็ไม่ยกโคกมากแต่ที่สำคัญนะครับ ภายใต้ของร่มมะม่วงเลยนะครับ ช่วงบ่ายนี้แทบจะจะ ไม่โดนแดดนะครับโดนเฉพาะที่มันทะลุใบมะม่วงมานะครับประมาณนี้ คือเดี๋ยวต้นนี้นะครับเดี๋ยวจะ ลองสัมภาษณ์ว่าปลูกนานหรือยังเป็นพันธุ์อะไรแล้วเหตุไฉนจึงมาปลูกในร่มนะครับก็ถือว่าเดินดียอดก็ถือว่าใช้ได้นะครับใบเขียวสดดีนะครับก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยววันนี้จะไปเลือกสายพันธุ์ทุเรียนที่ที่ร้านขายพันธุ์ทุเรียนนะครับเดี๋ยวก็จะ นำบรรยากาศมาฝากก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับสวนทุเรียนมือใหม่นะครับโปรด รอติดตามนะครับ รีวิวจากร้านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับสวัสดี